สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับพาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคา อีกแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาที่ อ่าคอกควายของคุณจิตเช่นเคยนะครับ วันนี้มีสองแม่สวยๆนะครับอ่างๆยาวๆมีลูกเพศเมีย อ่าทั้งคู่นะครับ ราคาเกษตรกรเข้าถึงนะครับขอฝากไว้นิดนึงครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับท่านที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับสนใจอยากจะถ่ายคลิปเปิดราคาควายนะครับ แอดไลน์กันเข้ามานะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
รบกวนแนะนำตัวนะครับ
อ๋อให้ให้ให้พี่สมจิตเลยค่ะ
อ๋อเชิญทางนี้เลยครับเชิญทางนี้ครับ
อันนี้ช่วยจับเฉย
แนะนำตัวหน่อยครับผม
อ๋อผมคุณจิตครับ หมู่เจ็ด บ้านหนองแห้วอำเภอ
ๆทับทันตำบล
ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่คูณครับ
แม่คูณนะครับ โอ้โหแม่คูณนี่ ให้ลูกไปแล้วกี่ตัวครับ
ให้แล้วสามตัวครับ
สามตัว
ครับ
อ่าสามกับตัวนู้นใช่ไหม
ครับ
ถ้ามีในท้องก็คือตัวที่สี่เนาะ
ตัวที่สี่ครับ
อืมแล้วแล้วส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
วัดได้ร้อยสามสิบครับ
วัดได้ร้อยสามสิบ
บวก
โอ้โหสามสิบบวกนะครับ แต่แม่คูณนี่ค่อนข้างยาวนะครับ ตัวยาวอ่าง
ยาวหนาอ่าง
โอ้แม่นี่อ่างจริงครับยาวตั้งหนา ลูกเขาตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ครับ
ลูกลูกอายุเท่าไหร่นะ
เพิ่งสามเดือนครับ
เพิ่งสามเดือนนะครับเป็นเพศเมียนะครับ ให้ลูกไปแล้วสามตัว ตัวที่สี่อยู่ในท้องท้องกี่เดือนไหม
ท้องน่าจะท้องอ่อนๆครับ เดือนกว่าๆ
อ๋อ
เพราะว่าทับจริง
ทับจริงใช่ไหม
ครับ
เห็นพ่อไหม
เห็นครับพ่อสูงร้อยหกสิบโอ้ยังยังใหญ่เลยครับ
พ่อนะ
ครับ แต่ไม่ดัง
อ๋อ
แต่ไม่ดังมากแต่เป็นพ่อคุมฝูงบ้านๆ
มีขวัญนะครับมีขวัญอยู่สองฝั่งเลยครับ ตรงดั้งนะครับ น่าจะเชื่องนะแม่นี่นะ
เชื่องครับ เชื่องเชื่อง
ตาแต้มนะครับมีตาแต้มนะครับ แก้มจ้ำรอบคางนะครับเจ็ดจุดครบนะครับ มีอ่อง อ่าสองอ่องนะครับ โอ้โหเล็บนี่ใหญ่จริงๆนะครับดูแข้งขา เล็บใหญ่ครับ แข้งขาดี ลูกมะพร้าวใหญ่ครับหน้าอกหนาดีครับ ลำตัวนี่ยาวนะครับ ลำตัวยาว อ่างด้วย <laughs> ฮ่าฮ่า อ่า
ดึงมาดึงมา ท้าย
โชว์โชว์หุ่นหน่อยดิ
โชว์ท้ายหน่อยโชว์ท้ายหน่อย
โอ้โห รังนมใหญ่ครับตอนนี้ลูกกินนมอยู่เนาะ
ลูกกินนมอยู่ครับ
นมมีอยู่สี่เต้านะครับ แข้งขาก็ดีครับข้างหลัง ทางท้าย ท้ายกว้างนะครับ เนื้อหนังดีแม่นี้ เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับอ่าง อ่างลึก ราคาเท่าไหร่นะ
แสนห้าพันครับ
แสนกับห้าพันบาทนะครับท่านผู้ชมครับ ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ปากใหญ่นะครับ
ต่อไม่ได้ไม่ต้องซื้อ
อ่า ปากใหญ่นี่คือกินหญ้าดี
กินหญ้าดีมาก
เออ
กลางคืนนี้ให้กินฟางในในคอก
แม่นี้นะครับหนา ตรงหนาๆนะครับ
โคลนโคลน
หนึ่งแสนห้าพันนะครับต่อรองได้ อยู่ในท้องประมาณกี่เดือนครับ
น่าจะเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆนะครับ
ครับ ครับจริง
ตอนนี้ลูกอายุสามเดือนนะเป็นเพศเมียลูก
ครับลูกสามเดือน
ลูกก็เป็นพ่อคุมฝูงเนาะ
ครับ เพศเมีย
นี่นะครับคือลูกเขา
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อายุสามเดือน
พี่สาวเขาสวยมากเลยครับ
พี่สาวตัวนี้นะ
ครับแม่พี่สาวของตัวนี้
อ๋อ
ยังอั้นเลย
เป็นลูกแม่คูณเนี่ยนะ
ครับผม
อืม
ให้แต่ลูกตัวเมีย
เนี่ยนะ
ครับ ผมเห็นสามสองตัว ตั้งแต่มาอยู่นะ
แล้วแล้วแล้วไอไอ ตัวแรกก็ตัวเมีย
ครับ
ตัวสองอ่ะ
ตัวเมีย
อันนี้ตัวสามนะครับก็คือตัวเมียอีก
ครับ
โอ้โหเหล่านี้
มีแต่ตัวเมีย
เหล่านี้ให้ลูกจ่ายลูกเป็นตัวเมียหมดเลยครับ
ครับ แต่คนแก่เขาเลี้ยงนะเขาไม่รู้จักผสมเทียม เขาไม่รู้จักพ่อควายเขาเอาแต่พ่อควายแบบบ้านๆถ้าได้ลูกเทียมเข้าไปนะ
อ๋อ
ให้ลูกดีมากเลยแม่เนี่ย
อืม
ส่งลูก
ขวัญจะอยู่ตรงดั้งนี้นะครับสองข้าง
เครื่องจับได้
มีเอฟซีท่านหนึ่งบอกว่าเป็นขวัญสองทางนะครับ <laughs> อ่าขวัญสองทาง ก็คงจะเป็นขวัญที่ดีนะครับ คนเขาค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างหนา เออแม่นี่เชื่องดี
เชื่องค่ะ
เชื่องครับ
นิสัยดีไม่ดื้อ
ชื่อแม่คูณนะครับ
แม่คูณครับ
เป็นลวดด้วย ไม่ดื้อไม่รั้น
ขาลำขาลำแข้งลำขาดีครับเล็บนี่โอ้โหดูสิครับเนี่ยใหญ่ดี
คอยเป็นลวด
อ่า คือ
ไม่
ควายเป็นลวดควายเป็นลวดนี่มันหมายถึงอะไรนะ
ไม่กล้าไม่ ปล่อยไว้ที่เราสบายใจได้เลยครับอยู่ในลวด
อยู่ในบริเวณลวดไม่
ไม่แหก
ไม่มีแหกลวด
แหกไม่มุด
อ๋อนี่
ไม่หนี
ไม่หนีไม่มุด
นี่คือคำว่าควายเป็นลวดนะครับพอเห็นลวดพวกเขาก็จะอยู่ในใน
อยู่ในวง
อยู่ในวงลวด
ในวงลวดนั่นแหละ
ครับผม
ไม่แหกไม่อะไรเลี้ยงง่ายเนาะทางนั้นเนาะ
เลี้ยงง่าย ใครเลี้ยงก็สบายใจขอให้มีลวด
จะน็อกไม่น็อกก็ก็อยู่นั่นแหละ
เหมือนหลอกมันก็อยู่ได้
เออ
ลวดปลอมก็อยู่แล้ว
อ๋อ ถ้าอย่างนี้เอาเชือกล้อมก็อยู่ที
ครับ
<laughs>
เชือกก็ได้
ไม่ต้องน็อกไฟทุกวันนี้ไม่ได้น็อกไฟหลอกเฉย
อ๋ออ่างนะครับแม่นี้อ่างยาวด้วย ชื่อแม่คูณนะครับหนึ่งแสนกับห้าพันนะครับ
ครับ
อืมนี่คือลูกนี่ครับตัวนี้คือลูกเขา
อ่าตัวบนนะครับ ได้ที่ยืนดีจังลูก
นี่ลูกนะครับเป็นเพศเมียนะครับค่อนข้างยาว
ยาว
ขวัญชัดเจนนะครับอยู่ตรงขาหน้ามาที่แต่สะบักนะครับ อายุสามเดือนเอง นี่นะครับแม่คูณพร้อมลูกนะครับหนึ่งแสนกับห้าพันราคาต่อรองได้นะครับ <coughs> เอาละเดี๋ยวเราไปอีกแม่หนึ่ง เดี๋ยวเอาแม่นี่มามัดไว้ท่านี้ก็ได้ครับ
ไปไหนล่ะ ไม่มาไม่มาจ๋าจ๋า เฮ็ดเฮ็ด มามามาเช่นมามาโอ้ยำต้นไม้ตาแหลกแล้ว
โอ้โหแม่นี่เป็นแม่สาวนะครับ
เพิ่งได้ลูกตัวเดียว
อ๋อตัวนั้นคือลูกเขา
ครับผม
คือลูก
ตัวที่สองในท้อง
อ่าตัวที่สองในท้องตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่เพชร
แม่เพชรครับ
ชื่อแม่เพชรนะครับส่วนสูงเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย
ร้อยสามสิบสองครับ รับประกัน
รับประกันร้อยสามสองเนาะ
ครับ
แต่ มันจะสูงกว่านั้นอีก
เมื่อกี้เราวัดเท่าไหร่ร้อยสามสิบสี่ใช่ไหมเอาร้อยสามสิบสองพอ
เอาร้อยสามสองพอนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ
ครับ อ่า
ร้อยสามสองไม่ต้องห่วงครับไม่ขาด
แต่เมื่อกี้เราวัดร้อยสามสิบสี่
อ่าร้อยสามสี่ร้อยสามสามสามสี่นะครับ ตาแต้มชัดเจนเห็นไหมครับ ตาแต้มชัดเจนนะครับอยู่ด้างมี มีขวัญด้วยนะครับแล้วก็มีจุดรอบคางนะครับเจ็ดจุด ครบนะครับมีอ่องอยู่สองอ่อง
อืม
ขา สวยนะครับตัวนี้ เหมือนจะสูงอีกได้อีกแล้วเนี่ย
ครับเพิ่งได้ลูกตัวเดียว
อืมอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ลูกตัวเดียวก็น่าจะดันประมาณสี่ปี จะเข้าห้าปีครับ
อืม
เพราะว่าสามขวบมันก็ได้ลูกแล้ว
เล็บดีขาดี
สามสี่ขวบลูกออกมาแล้ว
มี ขวัญตรงนี้นะครับเป็นสกุยยาวมาตรงสะบัก ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน หน้าสวยดีตัวนี้
เครื่อง
เออหน้าสาวอยู่นะครับ แล้วก็
กินเก่ง
มี มีจุดสองจุดนี้นะครับ เป็นอ่าเป็นขวัญนะครับ ขวัญสองทางเหมือนกัน
เพชร เพชร
<coughs> ราคาเท่าไหร่ครับ แม่แม่กับลูก
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้านะครับ ลูกเพศเมียตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ อายุเท่าไหร่ครับลูก
น่าจะได้ หกเจ็ดเดือนได้แล้วครับ
ลูกประมาณหกถึงเจ็ดเดือนนะครับ เป็นเพศเมียนะครับ
ครับ ครับ
นี่ แม่ลูกนะครับเก้าหมื่นห้าเนาะ
ครับ
เก้าหมื่นห้าค่ะ
เก้าหมื่นห้านะครับ ต่อรองได้เนาะ
ครับ
<coughs>
เดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลังถ่าย ยูทูบ อยู่แป๊บนึงแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับ
จับหางได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะเพชรเพชรเพชร
เดี๋ยวลูกยอยจับหางหน่อย
เพชรเพชรใจเย็นเพชร
เออ อึ๊บ
ใจเย็นเพชรใจดีลูก
เชื่องนะครับ
เพชรเชื่องค่ะ
ครับเชื่อง
หางไม่ดอก
หางไม่ดอกเลยรับประกันทั้งลูกทั้งแม่
แล้วก็กันหางไม่ดอกทั้งทั้งสองแม่นะครับ
ครับ
ค่ะทั้งสองแม่เลยค่ะ
รังนมมีสี่เต้านะครับ รังนมมีสี่เต้า
เพชร
แข้งขาดีเล็บดีครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองพี่ก็ต้องเจอ
มาทางนี้หน่อยครับ
ฮะ
อยากจะ ความแน่ใจ
ไหน
ครับ ดูให้หน่อย
อ๋อ
ถ่ายพร้อมเลย
เดี๋ยวนะครับ มันจะสูงจะต่ำขึ้นอยู่กับเราจับกล้อง โยกไปโยกมานี่แหละครับ
ครับ
<laughs> โยกขึ้นโยกลงนี่แหละ แต่ด้วยสายตาผมนะครับ ผมมองเห็นควายตัวนี้อยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบ สาม นะครับ
โอเค
อ่าสามสิบสามคือรับประกันนะครับ <coughs>
สบายใจ
ท้องกี่เดือนนะ
ท้องไม่ต่ำกว่าห้าเดือนครับ
ท้องประมาณห้าเดือนนะครับ
ครับ ของพ่อคุ้มฝูง
พ่อฝูง
ครับ
พ่อฝูงนี่
พ่อคุ้มฝูงสูงร้อยหกสิบครับ
สูง สูง เป็นเป็นพ่อตัวเดียวกันกับตัวนั้นไหม
ตัวเดียวกันครับ
อืม ท้องของแม่คูณนะครับ กับท้องของแม่เพชรเนี่ยคือพ่อตัวเดียวกันนะครับ
ครับ
สูงร้อยหกสิบนะครับ แม่เพชรกับลูกนะครับ เพศเมียท้องประมาณห้าเดือนนะครับ เก้าหมื่นเท่าไหร่นะเก้าหมื่นห้านะครับ
เก้าหมื่นห้าครับ
เพชรใจเย็นลูก เขาถ่ายรูปหน่อย
ลักษณะดีนะครับแม่นี้
เห็นไหมเห็นไหม
อ่าลองลองอ่าเดินเดินหน้าท่านหน่อย
เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย
โชว์หน่อยลูกเดินสวยเดิน
เดินหน่อยเดินหน่อย
อ่า
หุ่นนางแบบ
อ่า
ได้สด ได้สาว
ครับลูกตัวที่สองนะครับอยู่ในท้องเนี่ย
ครับ พอพอ
อ่า อ่าวนมา
นั่นแหละลูกสาวก็ตาม
นี่ครับ ลูกก็อั้นดีจังเลย เก้าหมื่นห้านะครับแม่เพชรกับลูก
เพชร เพชร
เดี๋ยวพาไปชมแม่นู้นอีกครั้งหนึ่งครับ แม่คูณนะครับแม่นี้ก็มีส่วนสูงที่ร้อยสามสิบ อยู่ในท้องประมาณหนึ่งเดือนนะครับ มีลูกติดเพศเมีย ตัวนี้อยู่ที่แสนห้าพันเนาะ
ครับ
แสนห้าพันนะครับ ให้ลูกไปแล้วสามตัวนะครับ
ตัว
ถ้าถ้ามีอีกก็ตัวที่สี่ในท้อง พ่อคุมฝูงเป็นตัวเดียวกันกับ <coughs> กับแม่เพชรนะครับทับ พ่อตัวเดียวกันนะครับสูงร้อยหกสิบ อ่ามีลูกติด เป็นเพศเมียทั้งทั้งสองแม่นะครับ แม่เพชรเก้าหมื่นกับอีกห้าพันนะครับ แม่ อ่าแม่คุณหนึ่งแสนกับอีกห้าพัน แม่นี้ยาวแล้วก็อ่างนะครับ เล็บใหญ่โตครับตัวนี้แม่นี้
เพชร อันนะ
เอาละครับสนใจก็ <coughs> โทรมาต่อรองราคานะครับที่เบอร์โทรศัพท์อะไรนะ
ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์หก สามหกห้าสามครับ
ครับ
คุณจิตครับ
คุณคุณจิตนะครับ แม่นี่หน้าสวยมากเลย หน้าหวานดี
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดนะครับ
อำเภอหนอง ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี
ครับชื่อว่าน้องแห้วนะ
บ้านหนองแห้วครับ
ครับนี่คือพิกัดนะครับ มี อ่า มีรถส่ง
มีครับ
อ่า ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ มีรถส่ง แม่นู้นจะเอาไปลงน้ำใช่ไหมหรือไง
ไม่ไม่ครับเดี๋ยวเอามาให้ดู
อ๋อเอามาให้ดู
เพราะคนอยู่ไกลเหลืออยู่แม่แม่นี่อยู่ใกล้หน่อย
อ๋อ เอามาโชว์นะครับมีอีกแม่หนึ่งนะครับ
เอามาโชว์
แม่นี้ก็มี อ่า เอฟ ซี สนใจหลายคนอยู่นะครับ
ครับมี เอฟ ซี โทรมาบ่อย
<laughs>
แต่แต่ยังไม่เปิด
อ่า
เอามาโชว์ก่อน
เดี๋ยวใจอ่อนก็เปิดอยู่ดีแหละ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวคนนั้นถามคนนี้ถามเนาะ
ครับ
เออแม่นี้
ได้สด
ได้ความสดนะครับ แม่นี้ครับ
ครับ
เป็นควายสาวท้องที่สองนะครับ
แกะไม่ได้
ส่วนลูกก็ประมาณห้าหกเดือนนะครับ เป็นเพศเมีย ตัวนี้ เออก็ดีนะซื้อได้ลูกเพศเมียเนี่ย อีกสักปีหนึ่งก็น่า อีกสักปีหน่อยๆก็ทับได้แล้วเนี่ยอ่ะกำลังจะจูงอีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับ อ่าสำหรับแม่นี้ โอ้โห ทรงเขานี่ แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่เงินค่ะ
ชื่อแม่เงินนะครับ
ค่ะ
ดูทรงเขา
ค่ะแม่เงินค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วสะพายเขาเป็นลักษณะแบบเนี้ย
อ๋อ จมูกฉีกค่ะ
จมูกฉีกนะ
ค่ะ
โอ้โห แม่นี่หนาครับ
อยู่เฉยลูกเงิน เงิน จมูกฉีกสะพายทำไม่ได้ก็เลยคล้องแบบนี้ไว้
อ๋อ เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไร เหมือนม้าเลยเนาะ
ก็คนแก่เลี้ยงไว้เหมือนกันนี่แหละ แล้วเชือกตึง
<laughs>
เชือกตึงไม่ยอมล่นสะพาย มันก็จมูกมันก็เลยดึงขึ้นไปเรื่อย
อ๋อ ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับแม่นี่
อันนี้ประมาณ
น่าจะประมาณสี่ตัวได้แล้วครับ
อืม ลักษณะดีครับเห็นไหม
ครับ
เนี่ย <coughs> อันนี้อวัยวะเพศนะครับ ของแท้
ครับ
แล้วอีกอวัยวะเพศหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมนะ นี่นี่นี่เวลาเขายืนขาชิดกันเนี่ย จะเหมือนมีอวัยวะเพศสองอัน
ครับ
นี่นี่นี่แบบนี้ดีนะ เดี๋ยวนะ
ครับ
เห็นไหมครับเนี่ย
ตกเย็นมาจะเดินไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
นี่ นี่อันนึงอยู่นี่นะครับ <laughs> อันนึงอยู่นี่ โอ้โห แม่นี้
ท้องลูกกับเงินอุทัย
ตอนนี้นะ
ครับ
เงินอุทัยกี่เดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือนแล้วครับ
โอ้โห ส่วนสูงเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเอาให้ผมก็ไม่ได้วัดนานละ
ไม่เคยวัดเลยแม่เนี้ย
อ่าอ่าอ่าลองวัดสิ
วัดเลยลองวัดเลย
สงสารเขาจมูกก็ฉีกหูก็ฉีก
มี
<laughs>
เอฟ ซี
นะ
มาแต่ว่าไม่ได้เปิด
เงิน เงินเงินเงิน
มันไม่ค่อยให้จับมันจมูกมัน
มันเจ็บจมูก
อืม
เงินลูก
มันไม่ได้ปะ
อย่าลูกอย่าอย่ายืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
ถ้าผมเข้าใกล้ไม่เป็นไร
ร้อยสี่สิบ
โอ้เกือบร้อยสี่สิบ อ่า
ยืนนิ่งๆลูก
เงิน เขาเสียวจมูกแหละ
เออ
แต่กลัวกลัวเขาทั้งฝูง
อย่า
อย่าลูกอย่าอย่า
ในฝูงนี่ไม่เคยเก่งเลยกลัวเขาหมด
อ่า
<laughs> อย่าลูกอย่าอย่าดูส่วนสูงหน่อยลูก
ดูให้หน่อย
ประมาณสักสามสิบ
แปด
เจ็ดสามแปดได้ครับ
ได้ได้
สามเจ็ดสามแปดได้ ก็ถือว่ามาตรฐานอยู่ครับหนาอ่าง
นะ
เออ มาอยู่นี่ได้ได้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
ตัวเนี่ยในท้องเนี่ยครับ
อ๋อ
มีติดมาแล้วผมขายไปละ
เหรอ
มี
บิ๊กอุทัยเนาะ
ครับ
อ่าบิ๊กอุทัย เออ
มีติดตัวเมียมาแต่ผมขายไปละ
เหรอ ตัวนี้ก็ยังไม่บอกราคา
ยังครับ
อืม <coughs> หนาครับ
แต่ถ้ามีคนทำให้ใจอ่อนก็ไม่แน่ครับ
ดูเหรอ <laughs>
<laughs>
แต่ตำหนิเขามีหูกับจมูก
เออ
ตำหนิมีหูฉีก
มีหูแหว่งนะครับ
โดนขวิด
หูแหวงแล้วก็จมูก
เออ
นี่คือตำหนิของตัวนี้เลยครับ
เงินเงินไม่เอาลูก
ก็จะมี จมูกแหว่งเข้าไปเนาะ
ครับ
แล้วก็มีหูฉีกนะครับ แต่ก็ไม่ไม่มีผลกับอ่ากับการที่จะ สืบพันธุ์
โอ้โหลูกเขาสวยมากครับ
ครับ
ขายไปละ
นี่หูแหว่ง หู
โดนขวิด
โดนขวิดนะครับโอ้ควายที่ขวิดนี่หูเขานี่คงจะแหลมพิษเลยนะ
ครับ ครับ
สนใจยังไงก็โทรมาคุยนะครับแม่ อ่าแม่เงินเนาะ
ในเงิน
โอ้โหเห็นไหมครับเนี่ยอ่างดีมากเลยหนาแม่นี้
น่าจะเข้าแปดเดือนละ ยัง
ท้องอะนะ
ครับ
อืม
แต่เย็นๆแทบจะเดินไม่ไหว
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ อ่าเปิดสองแม่นู่นนะครับแม่คูณแสนกับห้าพันอันนี้ก็แม่เพชรก็เก้าหมื่นกับห้าพันนะครับลูกเพศลูกติดเพศเมียทั้งคู่นะครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็ขอยุติ อ่า คลิปไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ